สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะสาธิตวิธีการเล่นเบสนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้ว ตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไป สาธิตวิธีการเล่นเบสครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่ในที่เราจะเล่นเบสกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องมีสายแจ็คนะครับ ก็คือประมาณเส้นละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ครับที่สามารถใช้ได้ ต่อมานะครับ จริงๆมันควรจะมีตู้แอมป์ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็จะใช้เป็น ตัวเป็นเอฟเฟกต์นะครับจำลองเสียงของมันขึ้นมานะครับ ในการที่จะทำเป็นเสียงตู้แอมป์นะครับ ต่อมานะครับในการที่ฟังเสียงตัวเองซ้อมก็ จะเป็นหูฟังครับ หูฟังก็จะเป็นหูฟังทั่วไปได้หมดเลยครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นของ Shure ครับผม ก็จะเป็นสำหรับคนเล่นเบสครับ เสียงมันจะออกในแนวย่าน low ครับ ประมาณนั้น ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูตัวเบสกันเลยครับ นะครับ เราก็จะมาแนะนำเบสกันก่อนนะครับ เบสตัวนี้ก็ จะเป็นกูต้า เจ บี ศูนย์สาม สี่สายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเล่นกันเลยนะครับ เบสนะครับ ก็จะเป็นเครื่องตำแหน่งโน้ตเดี่ยวนะครับผม ก็ เราก็จะมารู้เรื่อง โน้ตกันนะครับ ว่าแต่แต่ละช่องนี้นะครับ มัน บอกถึงโน้ตอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าสำหรับ basic การเล่นเบสนะครับ พื้นฐานของการ คนเริ่มใหม่นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ เราจะวางมือบริเวณปิกอัพหน้าปิกอัพหลังนะครับ ขออภัยครับ เราก็จะวางไว้บริเวณปิกอัพหลังนะครับ แล้วเราก็จะใช้มือในการที่จะเกาสายให้มันมีเสียงโน้ตออกมาครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นรู้เกี่ยวกับเรื่อง แต่ละช่องนะครับว่ามีคอร์ดมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็ ช่อง สายสี่นะครับ ช่องแรกก็จะเป็นเสียง F ครับผม ช่องสามนะครับ ก็จะเป็น เสียง G ครับ แล้วก็ ช่องห้านะครับ ก็จะเป็นเสียง B นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่อง หนึ่งของสาย สามนะครับผม ก็จะเป็นเสียงของ B flat นะครับ B flat ถัดมานะครับ ก็จะเป็น C นะครับ เป็นช่องที่สาม แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น D นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น E นะครับ หลักๆที่มือเบสมือใหม่ก็ต้องรู้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนช่องพวกนี้นะครับ ที่ว่าผมไม่ได้บอกไปนะครับ ก็จะเป็นช่วงนี้ ก็จะเป็นพวก sharp ครับผม จะเป็นพวกอย่างอันนี้ก็จะเป็น F ใช่ไหมครับ ถัดมาเราก็จะเป็น F sharp G sharp อันนี้ก็จะเป็นตัวแฟตครับผมเป็นแฟต เป็นแฟตช่องนี้นะครับเป็นแฟต ลักษณะของ สายสามก็เหมือนกันเลยครับก็จะเป็นตัว sharp ตัวแฟตเหมือนกันเลยครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นเบส เจ้าคูต้า เจ บี ศูนย์สาม สี่สายครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนการเล่นเบสคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ตามที่ผมเข้าใจ นะครับผม ผมขอการจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่รับชมคลิปนี้หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะ เอาวิธีการเล่นเบสนี้ไปใช้นะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณครับ
ลงมือสักทีถ้าเธอไม่รู้วิธีที่จะรักใครสักคน รักด้วยหัวใจ ลงมือสักทีถ้าเธอไม่รู้วิธีที่จะรักใครสักคน รักด้วยหัวใจ ลงมือสักทีถ้าเธอไม่รู้วิธีที่จะรัก